แรกนะคะ
ครับ
สวยขึ้นทำอะไรมาดูแลสุขภาพยังไง
สวยขึ้นเหรอจริงเหรอตอนนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ <laughs> ก็ makeup ช่วยค่ะ แล้วก็บางทีก็คุณหมอก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่หรอกค่ะก็ก็ช่วงนี้ก็ปกติเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้ามีเวลาก็ดูแลตัวเองพักผ่อนให้มากๆ ออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ปกติก็คือแบบว่าเราก็ใส่ใจดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะแบบว่า
แน่นอนเราไม่ได้เราโทรมไม่ได้เราต้องใช้รูปร่างหน้าตาร่างกายทำงานค่ะ
จริงๆจริงๆเราซีเรียสกับการที่เราต้องสตาร์ฟความเป็นลิเดียตั้งแต่ไม่ว่างโทรมาแต่มันต้องอย่างนั้นเลยนะ
ก็จะพยายามสตาร์ฟให้ได้นานที่สุดนะคะ อาจจะต้องต้องพึ่งหมอบ้างนะคะ
เออแต่ทุกอย่างออกมาด้วยดีสวยมากๆเออคนคนรอบข้างมีชมบ้างไหมพี่เดียวว่าแบบไม่เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาก็บอกว่าก็ก็เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เดียวว่าเดี๋ยวก็ก็อัปเกรดมาเรื่อยๆนะคะ
<laughs>
จริง
สวยขึ้นใช่ไหม
เราต้องเราต้องสวยขึ้นเราต้องสวยขึ้น
จริงๆเราให้ความสำคัญ
มาไกลไหมมาไกลไหมพี่เดียว่า
เออให้ย้อนกลับไปดูรูปปสิบแปดแล้วกันนะคะมาไกลไหม
เออ
จริงๆแล้วมันให้ความสำคัญกับความสวยเป็นส่วนไหนเป็นพิเศษ
จริงๆก็ต้องทุกส่วนเนาะก็ก็สำหรับคนที่มีลูกสามแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลรูปร่างหุ่นอะไรอย่างงี้มากเป็นพิเศษอะเนาะเพราะเราเองก็ยังยังทำงานอยู่ต้องขึ้นคอนเสิร์ตมันก็ต้องแบบแข็งแรงประมาณนึงเลยก็ต้องดูแลให้ครบทุกส่วนค่ะ
หรือว่าเพราะเราสวยขนาดนี้สามีก็เลยหลงหลง
อืม
โอ้ยไม่หรอกไม่หรอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวว่าก็พี่แมทเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
เออ
อืม
ก็คือเหตุผลที่ทำให้เออ
หลงภรรยาอยู่แล้วเหรอคะ
อะไรนะคะ
หลงภรรยาหลงภรรยาอยู่แล้วหรือเปล่า
เขาเอ่อเป็นคนที่มีอารมณ์ตลอดเวลา
อารมณ์ยังไงอารมณ์ยังไง
อารมณ์อะไรคะ
อารมณ์ดี
อารมณ์แบบอารมณ์ดีอะไรอย่างงี้
อ่า
เราอย่าหยุดหายใจสิ
เว้นวรรค
เออ แสดงว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็คือข้างรักเราไม่หยุด
เออ
ก็ไม่ขนาดนั้นก็เป็นก็เป็นปกติแหละ ก็มีเป็นวันๆไป บางวันก็แล้วแต่นะก็มีโกรธกันบ้างทะเลาะกันบ้างมีหวานกันบ้าง
เออ
มีแบบจืดชืดก็มีแหมก็เป็นปกติของชีวิตคู่ค่ะ
เออ เออแต่เรื่องทำหมันนี่คือไม่จบไม่สิ้นจนต้องไปขึ้นบิลบอร์ดไปขึ้น
เขายกธงขาวแล้วเขาบอกจะไม่ทำแล้ว แต่เดียก็บอกว่า
เออ
เดียจะรอพี่แมทจนกว่าจะนัดวัน
เออ
อ่า แต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะแบบเรียกถือว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่าต้องการให้สามีไปทำจริง
เออทำจริง
ไม่คือต้องเล่าตั้งแต่แรกว่าเราอ่ะพูดตั้งแต่ตอนเอ่อคลอดดีแลนแล้วว่าโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานนะจะทำงานเพลงพอเราเอ่อเตรียมอัลบั้มเสร็จปุ๊บปล่อยหนึ่งซิงเกิล
ๆอืม
สองขีดจ้าท้องเดมี่ล้มเลิกค่ะปล่อยได้แค่หนึ่งซิงเกิล
เออ
พอเอ่อเดมี่จบปุ๊บแล้วก็โอเคเราจะมาลุยเพลงใหม่อีกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายเอ่อรายการ
เออ
Dean Dynasty เราแล้วนะ
เออ
จริงๆเอ่อเรื่อง Dean Dynasty ที่ถ่ายเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมาทำเพลงอีกรอบนึงเปิดกล้องจ้าสองขีดจ้า
เออก็เลยไม่ได้ทำงาน
สองขีดไปแล้วจ้าก็เลยต้องเปลี่ยน storyline อีกรอบหนึ่งว่าอ่ะเป็นการท้องอะไรอย่างนี้ก็เลยตอนนี้พอสามปีผ่านไปกับ
เออ เออ
Project Dean Dynasty ตั้งแต่
เออ
เริ่มทำเริ่มถ่ายเริ่มตัดต่อเนี่ยสามปีไปแล้วพอจะเริ่ม on air แล้วก็แบบเราจะมาสองขีดที่ไม่ใช่โควิดอีกรอบไม่ได้พ่อไปทำหน่อยอะไรอย่างนี้
เออ อ่าแล้วตอนนี้คือได้วันได้เลิกหรือยังพี่เดีย
ยังพี่แมทบอกว่าตกลงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้วันค่ะ
ก็คือมันต้อง
เออ
ๆเขาบอกว่า
มีข้อสัญญามีอะไรอย่างนี้ไหม
เด็ก
ลายลักษณ์อักษร
พี่แมทก็บอกว่าเออเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะนัดหมอเดี๋ยวต้องเข้าไปคุยก่อนหาคิวว่าเขาก็บอกว่างานเขาเยอะ
เออ
เราก็เห็นว่าเอองานงานพี่แมทก็เยอะจริงๆแหละอาจจะต้องพักฟื้นหน่อยอะไรอย่างงี้ก็
เออ
เขาเขามีท่าทีดำเนินเรื่อง
เขาไม่ได้เนียนๆแบบว่าเป็นข้ออ้างอย่างนี้ไหมคะเขาเนียนๆแบบว่าเป็นข้ออ้างไหมคะ
คือตอนนี้ก็ต้องเชื่อเขาไว้ก่อนเพราะว่าเออเราก็เห็นคิวเขาจริงๆไงว่าแบบเออมันงานตลอดจะเอา
เออ
เออ
เวลาที่ไหนไปไปพักฟื้นอะไรเงี้ยก็
เออ
จากที่ถามเพื่อนๆของเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออมันก็จะจุกไปสักแป๊บนึงเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเอ็ม
อืม
ซี ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว
เออคือ
อ่ะแล้วความกระตือรือร้นเขาเขาดำเนินเรื่องให้เราได้เห็นบ้างไหมคะว่าเออเขาอยู่
รอ
ให้ให้เราสบายใจว่าเขาเต็มที่
โรงพยาบาลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็อ่ะถ้าไปดูในดีในซีเนี่ยก็คือมันจะมีฉากที่แบบเราเข้าไปจริง ๆไปหาคุณหมอจริง
เออ
ๆ แล้วก็ศึกษาทุกอย่างจริง
อ่า
ถามเพื่อนทุกอย่างจริงเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้นัดวันอะไรเงี้ยตอนนี้เด็กก็
เออ
อ่า
รอ
เออ
รออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่คิวเขาจะว่างแล้วก็ทำอะไรอย่างงี้
เออ ตอนตอนไวรัลออกมาพี่เดียตอนที่เราไปขึ้นป้ายอะไรอย่างเงี้ยน่ะแล้วโพสต์ออกมาอย่างเงี้ยคนก็โอ้โหเข้าข้างเรากันเต็มเลยนะโจมตีพี่แมทเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวเป็นรายการปุ๊บคนบอกกินอาหารเม็ดกันเต็มเลย
โอ๊ยไม่ไม่ใช่จริง ๆ แล้วว่ามันเป็นการกดดันพี่แมทเพราะว่าเราไม่เคยคุยแบบซีเรียสจริง
เออ
ๆ
เออ
คือทุกครั้งที่คุยอะพี่แมทก็จะปัดไปเรื่องอื่น แล้วก็ไม่ยอมคุยกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบซีเรียสจริงเฮ้ยโปรเจกต์นี้มันใหญ่มันกำลังจะ
อ่า เออ
launch แล้วได้อยากทำงานแล้วสามคนคือแบบไม่ไหวแล้วจริง
เออ
ๆ อย่าอย่าปัดเรื่องนี้คุณต้องไปแบบซีเรียสอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
เออ
ก็กว่าจะเรียกร้องความสนใจได้นะคะ ก็ต้องประกาศอย่างนั้นนะคะเขาถึงจะแบบอ่ะโอเคโอเค
เออ
ฉันรู้แล้วว่าเธอแบบซีเรียสจริง
เออ อันนี้คือไม้ตายเลยสุดท้ายแล้ว
ๆ สุดท้ายแล้วก็เห็นอยู่ว่าขอเขามากี่ปีแล้ว
เออ
คุยเรื่องนี้มากี่ปีแล้วหลายปีมากจนแบบอันนี้คือขอโปรเจกต์นี้แบบไม่สองขีดนะขอขอแบบ
อืม เออ
เออ
ทำงานนะพ่ออะไรอย่างเงี้ย
เออคุณแม่เชื่อเออ
เอาแต่เขาบอกว่าสุดท้ายที่ไรเราก็ใจอ่อน
no no ไม่
คาดหวัง
ไม่ไม่ใจอ่อนแล้ว
อ่าเออ
<laughs> คนที่สามนี่มาแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้ไม่ตั้งไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจไว้ว่าแบบโอ
เออ
อ่า
เค จะต้องมีคนที่สามอะไรอย่างงี้
อ่ามันทำให้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวเองยังไงบ้าง
เออ
ก็เออก็ตาม
ถ้าเขาสะกิดปุ๊บแล้วเขา
ตามป้ายอะค่ะ ตามป้าย
เออ
เอ่อช่วยไปทำหมันหรือก็ no more sex นะคะ
เออ
อ่า
นี่คำขาดเลยเหรอคะ
พี่นี่
เออพี่เดียพี่ เดียจริงๆกลัวว่าในระหว่าง
more sex
prepare ที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้
เออ
จะเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
เออไม่ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดมี่มานอนข้างๆค่ะ
อ๋อ
เอาเดมี่กับไดแลนมานอนข้างๆ
เอาลูกมาเป็นเป็นก้างเลย
เออ
ขวางไว้เลย
ลูกลูกเป็น protection ที่ดีที่สุด
เออ
ประโยคเมื่อกี้คุณสามีรับทราบหรือยังคะ
รับทราบค่ะ เขาก็เลยบอกว่าธงขาว because he needs sex ค่ะเขาบอกงั้น
เออ พี่เดียแล้วแล้วตัวแล้วตัวเราเองมันจะได้เหรอฮะ
เออ
เราโอเคค่ะ เราเลี้ยงลูกแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วค่ะ
อืม
วันๆนี้ก็ทั้งทำงานทั้งเลี้ยงลูกทั้งแบบมีเวลาเป็นของตัวเองก็คือแบบแบ่งเวลายากมากแล้ว
เออ เพราะฉะนั้นคนว้าวุ่นก็จะเป็นพี่แมท
ถูกต้องค่ะ พี่แมทก็จนกว่าคุณจะหาวันนะคะ
จริงๆเรากลัวไหม
ก็จนถึงวันนั้นละค่ะ
เออโห
จริงๆเรากลัวไหมถ้าทำแล้วเขาอาจจะฮอร์โมนเปลี่ยน
เขากลัวอย่างนี้แต่ว่าถามทุกคนแล้วทุกคนบอกว่าเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิม
เออ
อ่าเรามีจัดโปรไหมถ้าเขาทำหมันเสร็จแล้วปุ๊บเราจะ
ก็บอกว่า
มีอะไรแบบ
เสริมสร้างอะไรให้เขาบ้าง
เดี๋ยว celebration ให้เต็มที่เลยค่ะ
นี
ว้า
่ คอสพงคอสเพย์มันต้องมานะ
ว special
ขนาดนั้นเห รอ
combo set แม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือเปิดก็คือสามารถเปิดประสบการณ์ใหม่ให้พี่แมทได้เลย
แล้วแต่คุณจะ request แล้วกันค่ะ
เออ
แต่จนถึงวันนั้นนะคะ เดี๋ยวว่ากัน
เอ
ตามใจ
รอ
อ
เลย
วันพ่อก่อน
เออ
เออแต่ถ้าเขามีลูกคนที่สี่แล้วเขาจัดโปรโมชั่นให้เราอ่ะ
เออ
no no ลูกคนที่สี่ไม่เอา
มีไม่ได้ แล้ว
no no
เออคิดว่าจะภายในปีนี้ไหมพี่พี่เดีย
เออ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอเอ่องานเขาแบบเบาลงนิดนึงอะไรอย่างงี้ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
อ่ะพี่เดียอะไร
ต้องถามพ่อว่าพ่อว่างเมื่อไหร่เมียรอวันอยู่
เออใช่ไหมรอดูคิว
ไม่แต่แต่แต่ถ้าพอออกงานหน้าแล้วเขาบอกเขาไม่อยากทำเราจะยังไงอ่ะ
เอา
เฮ้ยเขาเขาบอกโอเคแล้ว
เ
อ่า
เพราะเราซีเรียสอ่ะเขาเขาโอเค
ออเออพี่เดียอีกนิดนึงรายการจึ้งมากรายการ
กระแสดีมากหลายคน
เออ
ได้ดูไหมคะ
ครอบครัวเราครอบครัวจีน
ได้ดู
ขอบคุณมากค่ะ ก็ คือจะบอกว่าไอรายการนี้ถ่ายทำมาทั้งหมด สาม ปีเต็มๆคือเราเริ่มตั้งแต่คุยแล้วก็ถ่ายทำตั้งแต่ยังไม่ท้องจนท้องจนคลอดอะไรเงี้ยกว่าจะได้มา
โอ้ เออ อืมอืม
on air ก็ก็ตั้งใจทำงานอันนี้มากๆ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้ได้แบบเป็นครอบครัวแรกอะที่ได้ทำโปรเจกต์ใน
อืม อืม
เอช บี โอ Platform ซึ่งก็แบบ
เออ
going global อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
เออ
ภูมิใจดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็มันจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่แบบเซ็นเซอร์ไม่ได้
ค่ะ
อยู่ใน YouTube เนี่ยเราเลือกแล้วไงเราคัดแล้วว่า ฉันจะเอาซีนนี้ออกนะซีนนี้ไม่ควร
อืม
แต่ว่าในเนี้ยคือกล้องหนัง สาม ตัวติดตามชีวิตมาตลอด หนึ่งปีมันเป็นเรียลิตี้จริง
เรียลลิตี้เลย
ๆ
เออ
คุณจะเก๊ก คุณจะสร้างภาพ คุณจะทำอะไรไง ยังไงตัวตนก็หลุดออกมา แล้วเขาเก็บไว้ได้ทุกทุกสิ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะไปสั่งเขาว่า
อ่า
cut ซีนนี้ออกนะคะ เราไม่โอเค ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นซีนที่แบบเวลาทะเลาะกันกับพี่แมทหรือทะเลาะกับครอบครัวเนี่ย ปกติไม่ค่อยได้เห็นหรอก แต่เนี่ยจะเห็นว่า
โอ้
ทะเลาะกันยังไง เถียงกันเรื่องอะไร
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะไปเก็บความรู้สึก ของคนนั้นที่แบบรู้สึกไงเกี่ยวกับสถานการณ์นี้สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกเราต่อหน้า
อืม เออ
พอพูดลับหลังเรายังไงเนี่ยเราจะได้รู้หมด
เออ
<laughs> เออ
ใช่ คือเราจะไปรู้แบบสิ่งเหล่านี้ที่ใช่ที่ไม่
ค่ะแต่งานงานงานเปิดตัวก็ต้องเลื่อนไปก่อน
ก็ต้องเลื่อนไปก่อนก็ก็ด้วยเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะเนาะก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวจะลองดูอีกรอบว่าวันไหนนะคะ
อืม อืมอืม เออมีเห็นบอกว่าเตรียมงานไว้หนักเหมือนกันนะพี่เดียแบบว่าเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว
คืองานพร้อมแล้ว
เออ
<laughs> คืองานตอนแรกต้องจัดที่พารากอน แล้วก็
อืม
ทุกอย่างเวทงเวทีแสงสีเสียงคือพร้อมหมดแล้ว แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบมันมัน
ไม่คาดคิด
คาดไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่เดย์ก็รู้สึกว่ามันก็โชคดีนะที่ไม่เกิดขึ้นในวันที่ทุกคนอยู่ที่นั่น
อืมอืม
ลูกๆเรา ครอบครัวเรา
อืม
เพื่อนๆเราพี่น้องในวงการอะไรอย่างเงี้ยที่มากันหมดแล้วแบบถ้าเกิดตรงนั้นเราคงทำใจไม่ได้
อืม เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค อย่างน้อยก็ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันนั้นก็ถือว่าโชคดีไป
อืมอันนี้ก็ต้องเช็คหาวันกันใหม่เนาะพี่เดียเนาะ
ใช่ก็ต้องหาวันอีกทีหนึ่งว่าว่าจะมีไหมจะจัดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแต่ยังไงก็จัดใช่ไหมฮะ
ก็คิดว่าจะพยายามจัดอีกทีนึงเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่าโอเค
อ่ะพี่เดียฝากให้ติดตามอะไรยังไงบ้างมีกี่
ค่ะ
อี พี
ค่ะ ก็สำหรับ Dean Dynasty นะคะ ก็ติดตามได้แล้วตอนนี้ก็เริ่ม on แล้วจะมี สอง episode ทุกๆวันศุกร์นะคะ ติดตามได้ทาง เอช บี โอ แล้วก็ เอช บี โอ Go นะคะ ใครที่อยู่ต่างประเทศก็ดูได้ทาง Max ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
่ะ ขอบคุณค่
No more
ขอบคุณค่ะ
ะ
sex.
No more.